เคล็ดลับผิวสวยใสสุขภาพดีแบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะมะปางใช้คาร่าสกิน Absolute White Rapid Brightening and Smooth Serum เนื้อเซรั่มบางเบา ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเขามีวิตามินซีเข้มข้นที่สกัดจากผลคาคาดูพลัมที่มีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง100เท่า ช่วยลบเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอและดูขาวกระจ่างใสเรียบเนียน นอกจากนี้นะคะ ยังมีวิตามิน B3 กีก้าไวท์ Hyaluronic Acid ที่ช่วยจัดการทุกปัญหาของผิวค่ะ มะปางจะใช้บำรุงทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเลย รู้สึกเลยได้ว่าผิวกระจ่างใสขึ้น รอยสิวจุดด่างดำแลดูจางลง ผิวอิ่มน้ำฉ่ำวาวมากค่ะ และที่ชอบมากเลยนะคะ เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาติทาแล้วสบายผิวหน้ามากเลย love มากสำหรับใครที่สนใจมะปางจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะ แนะนำเลยจริงๆค่ะ ใครได้ใช้เซรั่มคาร่าจะประทับใจเหมือนมะปางแน่นอนค่ะ